สวัสดีครับวันนี้มาเจ้าตื่นมา ก็มาอ่านหนังสือพิมพ์ปะต้องอ่านไปอ่านมามันไข่หากมันไข่ต้นนะครับ ภาษาเหนือไข่หากไข่กระต้นแปลว่าจะอ้วกนะ โอ้คนว่าอ้าวมันเป็นอะไรยังก็ผมอ่านตั้งวันน่ะผมมาอ่านข่าววันนี้ปรากฏว่าซูเปอร์โพล เปิ้นบอกว่าลุงป้อมเป็นบุคคลแห่งปีหกสี่หมายความว่าเป็นบุคคลดีเด่นแห่งปีหกสี่เลยนะครับซูเปอร์โพลนะครับ ป๊าดตาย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 แต่บ่มีไผละกะ ลุงป้อมนี่นะเปิ้นถามยังก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ถ้าบอกว่าเอาเป็นบุคคลดีเด่นแห่งความไม่รู้แห่งปีหกสี่เนี่ยผมจะบ่เถียงแม้แต่กำเดียวเลย แต่ปรากฏว่าคนบอกไม่รู้ไม่รู้คือบุคคล แห่งปีหกสี่ของซุปเปอร์โพล ผมก็เลยไปดูด้วยซุปเปอร์โพลเนี่ยมันคืออะไรอย่าง ไปเปิดเมนูอาหารครับ เอ้าซุปเปอร์เนี่ยมันตีนไก่นะ <laughs> เวลาไปกินข้าวต้มอ่ะ เอาซุปเปอร์หนึ่งชาม เปิดเอาตีนไก่มือหรอ เกี้ยวมันกับเปื่อยดีหรอ เพราะฉะนั้นซุปเปอร์โพลผมว่าแปลว่าตีนนะยังนะครับ แต่สั่งซุปเปอร์เนี่ยมันได้ตีนไก่ครับ ขอนะครับ บางสิ่งบางอย่างจะไปยกยอกันกันเกินไป บ้านเมืองมันเสียหายครับ เอาลุงป้อมมาเป็นบุคคลแห่งปีหกสี่น่ะใครฮับได้ห้องครับ เรื่องนาฬิกายืมเปื่อนเนี่ย ฮับกันบ่ได้ทั้งประเทศแล้ว ยังแกมาเป็นบุคคลที่เด่นแห่งปีหกสี่ในการช่วยเหลือประชาชนช่วยอะไรยังครับถามอะไรยังก็ไม่รู้ ไม่รู้ มันจะเป็นบุคคลดีเด่นได้จะไดครับเอาหน่ะอ่อนป้อนหนึ่งขึ้นมายังจะยกย่องได้นะซุปเปอร์โพลนะเอ้าซุปเปอร์แปลว่าตีนไก่นะครับ <laughs> ใครสั่งตีนไก่ได้ซุปเปอร์ใครสั่งซุปเปอร์ได้ตีนไก่ครับเอาละครับวันนี้ฝากไปถามซุปเปอร์โพลหน่อยนะครับว่าการจัดลำดับแบบอีไปออกข้อมูลมาจากไหน นะครับเปิ่นยอมรับก่อ นะสำหรับผมเนี่ยซุปเปอร์โพลก็คือตีนไก่โพลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ